ไปไหนมินน้อยวันนี้
โอ้สงสัยอะไรได้จุกเจออัน
มิน
เจออันนี้ก็ดี
ไปไหน
มีจะไปไหนนะ
เที่ยวป่าใหม่
ฮะ
ไปเที่ยวบ้านใหม่
ไปเที่ยวบ้านใหม่
เที่ยวบ้านใหม่
ป้าเบาโทรศัพท์มาเด้อมินเด้อ
ไปเดินไปกับป้าแนนหรอ
ไปกับป้าแนนไป
ไป ใครจะกลับบ้าน
รถกลับบ้าน ลืมเก็บ
มินน้อยจะกลับบ้านนะคะวันนี้ ช่วงบ่ายๆนะ
บ้านแล้วอะไรอ่ะ
โอ้รถอะไรอ่ะ รถขนดิน
รถขนดิน
หนูน้อยหมวกส้ม
อ้าวบัวชุ่มหล่นไปเลย
หมวกส้มหล่นเลย
อ้าว
ใส่หมวกแล้ว ร้อน แดดร้อนใส่หมวกเลย คนทำอะไรน่ะ
บ้าน กลับบ้านกี่วันคนสวย คนสวยจะกลับบ้านกี่วัน
กลับบ้านใหม่
กลับบ้านใหม่
กลับบ้านกี่วัน
กลับบ้านใหม่
บอกลุงพลได้กลับกี่วัน
ลุงใส่หมวกแล้ว
บอกลุงสิกลับกี่วัน
กลับที่บ้าน
กลับ4 วัน กลับ4 วันค่ะ
รองเท้าชื่อเหมือนกันเลยอ่ะ
มาตามมานี่ค่ะ
ชื่อเหมือนกันเลย อัน นี้มันเป็น เสื้อสีชมพูนะ
ไปรดน้ำต้นไม้กับลุงเด้อ ไปช่วยลุงรดน้ำต้นไม้เด้อ เร็วเร็วเร็วก่อนกลับเร็ว
ทำพุดแม่ แต่มีเพื่อนแม่
อะไร
ให้คือว่าเพื่อนแม่
ไปดูลุงเลย ไปรดน้ำหนู เล่นน้ำเลย
ย่า
อะไร ยายชี้
อยู่หันละอยู่หันละอยู่หันละ
อันอยากไปหายาชิ
หาย่าเดี๋ยวย่าลงไป อย่าลงมาอย่ามาอย่าลงไป ถ้าผู้หวานล้มมันก็ไม่ตั้งนี่
เดี๋ยว
ก็บอกเดี๋ยวลงไปตามมาทำไม
เดี๋ยวลงมาไม่ต้องขึ้นมาดอกมินี
อะ ก็บอกเด๋ยวย่าลงไป จะตามมาทำไม
ขึ้นมาไอ้ผัว
ทำไมเอฟเหรอ
มันลงไปมินน้อยเอ่ย พากูไปเบิ้งลุงกูไปเบิ้งลุงลูกมันจะตื้อมานะ ทำไม
พี่มาหดน้ำน้ำลุงพี่มา
อ๋อลุงพลจะไปกกอกวันนี้นะไปไหม ไปกับลุงพลไหม กับป้าแนน
<laughs>
ฝนตกไม่ได้หดเห็ดแล้วมันเสา ฝนตกก็เลยไม่ได้หดเห็ดเลย
มาแล้ว ยาอาชิ
มาลูกมา
เอ้าลุง
ว่ามาแต่งลายให้ลุงได้เลยนะ
ฝนตกอยู่เจ้าคือหดสะ
แต่งลายเป็นลูกแล้ว
โอ้ยตกแค่นี้มันไม่ได้ซึมลงไป ลึกหลายสิบเมตรเด้
บอก
มามันก็ซึมลงไม่ถึง ไม่เกิน10 เซนหรอกแค่นี้ ตกแค่แป๊บเดียวเองไม่ได้ตก มันไม่ใช่หน้าฝนจะตกทั้งวี่ทั้งวันน่ะ หน้าฝนก็ต้องตกเป็นอาทิตย์ เป็นเดือนเป็นอาทิตย์หน่อยมันจะซึมลงไปเรื่อยๆพื้นดินน่ะหน้าชั้นดินน่ะ
แม่นบอก
ว่าต้นนี้รอดไหม
รอด
รอดแล้วมันแตะยอดแล้ว
ได้ยอดแล้ว
ทำไมถ้าทำอย่างเงี้ยมันก็รอดแต่ถ้าเจ้ามองดูเหมือนไม่รอดเจ้าไม่รดน้ำสักทีมันก็จะไม่รอด
คอยลดให้อยู่คอยละว่ามันบ่รอดรอดโอ
นั่นไงเนี่ยตานั่นเนี่ยแตก้ตาแล้วเห็นไหม
แตะตาแล้ว
นี่ไงนี่แตกตาแล้วนี่
อืม
ค่อยถึงให้เจ้ามาอัดน้ำไล่ความร้อนให้มันยอดมันจะได้แตก ต้นมันเหี่ยวลงไปเรื่อยๆมันก็จะไม่แตกแต่ถ้า
จะบอกอันจะบอกว่าโฮดแล้วค่อยไป
รดให้มันชุ่มให้ตามันแตกไงกิ่งมันจะแตกไง
เอาน้ำมาเสื้อเงาใหม่
ตรงเปลือกแข็งๆมันจะเอาแตกตาออกมาเข้าใจไหม
อืม
เราให้มันเปลือกมันแห้งมันก็จะไม่แตกไงต้นไม้น่ะ จะเห็นหมดต้นไม้โดนไฟไหม้อ่ะ ไฟลนอ่ะไม้สดๆโดนไฟลนอ่ะ
โอ้
อืม
มันจะเป็นน้ำ
มันก็จะพยายามแตก
แต่อันนั้น
ออกมาให้โดนอากาศโดนฝนอ่ะ
เป็นอะไรต้นยางเจ้านะ
เหมือนกันต้นไม้อ่ะ
ต้นยางเจ้านะ ยาที่ถามรู้ว่า
อืมอืมอืม
ยังไม่ถึงสงกรานต์บอกงี้
อุ้ย ไปแล้ว
ไปแล้วสาวน้อย
วิ่งแล้วส่งกาไปเอ
มาพี่มาละจุก มาจะทำจุกให้แล้ว
เสื้อส่งเธอหลานกะ
มันบอกจะ ไปไปไปหาป้าแตนไปแล้ว
ไปเลย
ไปหาป้าแตนจุกให้
เอารถกระบะไปบ่เฮ้ย กระบะไปบ่
ไปแล้ว
มันได้ดอกคูณเจ้าหนังงาม
เออ
ออก
เธออะไรสงกรานต์นะเด้
สวยจังหนูจะไปไหนเหรอคะ
มาเล่นน้ำ มาแล้ว ป้าแตนเตรียมตัวแล้วนะคะวันนี้จะ ไปกกอก
ค่ะนี่ข้างนี้พี่ ข้างนี้ ยุบถูกต้องค่ะ
โอเค
ต้องไป ไปเที่ยวทะเลค่ะ
<laughs>
ดูโชคจ้ะ
เบิ่งทรง
ส้มหลุดก้นแล้วค่ะ ส้มหลุดก็นะรู้ดิ
โอ้ยเนาะ
ชอบมากดอกจิก
ดอกมะลินะคะ
ชอบดอกจิกมาก ดอกอะไรดอกอะไรคะ ดอกมะลิ ดอกมะลิดอกปิ่นเลย หมุนแล้วมันก็จะหมุนเลย
ตรงนี้มีงูด้วย
ตรงไหนมีงู
มีงูบ้านด้วย
กลัวไหมกลัวไหม
บ้านด้วย
มินกลัวเปล่า
มันอยู่บ้านมินน้อยอ๋อเป็นเพื่อนมินน้อยเหรอ อ๋อเพื่อนกันรักกัน เพื่อนกันรักกัน
<laughs>
เพื่อนกันรักกันแล้วก็เข้าไปอยู่ด้วยกันแบบนี้
<laughs>
ยาวมาเดียวอยู่นี่ กางเกงหลุด ทำไมแม่ซื้อตัวใหญ่ให้จังเลยเนี่ย เอายางมามัดเลยแม่ ส่งมาให้ พี่ส่งมาให้แต่ว่าพี่สวยโอ้โหทำไมวันนี้จะเจอแต่งูแท้เลย
โอ้ โอ้ ยอะไรอีกแล้ว
งูเขียวนี่งูเขียวดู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 
โอ้ โห โอ้ยเนาะยาย อุ้ย โอ้โห
ป้าแตนมาแตนป้าแตนที่มาเอาโซ่มาเอาโซ่เร็วเร็วเร็ว
โซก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 มินน้อยวิ่งแล้ว
ป้าแตน มารับโชคเร็วเร็วมารับโชคเร็ว นี่นี่นี่โชคจะนี่แหละโชคนี่แหละโชคเจ้านี่นี่ตัวใหญ่เลยมาแม่
พี่เอ็มมาดูสิ่
มาแม โชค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 
มาเบิ่งนี่เร็วๆ
โชคโชค
โอ้โห ยายชี้ถ้าเป็นแบบนี้หนูไม่กล้าเข้าห้องน้ำเล
โชค เออโชคนี่เขาว่าค่อยเดินมาปุ๊บหนึ่งค่อยดูโอ๊ย
ย โอ้โห
โชค
โอ้โห
ใหญ่เลยว่ะ
ไง
โยใหญ่เอามา
ว้ามินมียานมามิน
มินไม่เห็น มิน
โชคสองชั้นเลยนะเนี่ย
โชคสองชั้น
เดี๋ยวลง
วันที่หนึ่งจะมาจริงๆแล้วป้าแตน
สาธุ
เจ้าถวายดอกดาวเรืองเด้
เดี๋ยวป้ากำลังมาป้ากำลังมา
โชคโชคโชคสองชั้น
ไม่น้อยเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นไม่น้อย
อะไรเอาอะไร
ใจแสดงจริง
ฮะ มันจะไปไหน
มาดูดิพาป้าแตนมาดูดิเร็ว
เดี๋ยวมารับโชค
ไปไหนไม่น้อย
มา มาคอยว่านี่นะมันจะมารับโชคสองชั้น
ยางนักเลงแต่คนน่ะ
อืม
ฮะ
อืม
โอ้
อืม
ตัวบักใหญ่เลย
มินน้อย
โอ้โห
ซ้ำเดียวที่เข้าบ้านเจ้า
ฮะ
อืมคือเดียวเลย
ซ้ำเดียวเลย
ถ้ามันก็เข้าบ้านคอยเลยซ้ำกันเลยเหมือนกันเลย
แมนซ้ำกันเลยเหมือนกันเลยสีเดียวกัน
งู งูเขียวพระอินทร์นะนี่
ทำไมมีแต่งูเขียวเต็มไปหมดเนี่ย
อ้าวองค์บริวารองค์ปู
โชคลาภกับโชคลาภเด้อ
โอ้ย